การเข้า โปรแกรม Zoom ผ่านมือถือนะครับ ให้เปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมา คลิก Join a Meeting พิมพ์ ไอ ดี ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อนามสกุลของเรานะครับ แล้วก็ ให้กดที่จอยผ่านมือถือนะครับ จากนั้นนะครับกรอก passcode จากนั้นนะครับ พอเรากรอก passcode เรียบร้อยเนี่ยให้เรากดที่มือถือนะครับ continue นะครับ แล้วก็มันจะมีแถบที่ชื่อว่า Join with Video นะครับ คลิกเข้าไป ฝั่งของ host เขาก็จะ admit รับเข้ามานะครับ ก็รอนิดหนึ่ง นะครับ แล้วเมนูที่ชื่อว่า Wi-Fi ตรงนี้นะครับ เมนูแรกเนี่ยให้กดเข้าไปด้วย นะครับ ก็คราวนี้ก็ท่านก็เข้าในห้องซูมได้แล้วท่านก็แตะที่หน้าจอมือถือ แล้วก็สามารถปิดเปิดไมค์ปิดเปิดวิดีโอได้นะครับ ก็การใช้ซูมผ่านมือถือนะครับ การเข้าผ่านมือถือก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเสียงมันไม่ดังก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็ต่อหูฟังนะครับ จาก มือถือได้นะครับ ถ้าปิดก็ปิดที่แตะแล้วปิดที่ปุ่มแดงๆนะครับ ตรงนี้